ท่านผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของบทเพลงนี้นะครับหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือที่ถือได้ว่าเป็นบทเพลงลูกทุ่งประจำชาติขออนุญาตที่จะเรียกใช้คำนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าลูกเด็กเล็กแดงนะครับหรือว่าจะเป็นคนแก่ในยุคหนึ่งต้องบอกว่ารู้จักเพลงนี้เป็นอย่างดีนะครับก็คือเสียงร้องของนักร้องคู่ขวัญในอดีตครับคุณสรเพชรพินโยแล้วก็น้องนุชดวงชีวันนั่นเองล่าสุดนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านนะครับได้นำเพลงนี้มาถ่ายทอดใหม่นะครับผ่านนักร้องสองคนก็คือคุณไผ่พงศธรแล้วก็คุณปาวลีพรพิมลทำให้เพลงนี้กลับมีกระแสอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะวันนี้เราจะพาคุณย้อนไปในอดีตนะคะไปคุยถึงเพลงเพลงนี้นะคะว่าจุดเริ่มต้นและก็ความโด่งดังของเพลงเพลงนี้ในสมัยก่อนเป็นยังไงผ่านผู้ชายคนนี้ที่ชื่อลุงใหญ่อยุธยาต้อนรับเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งสวัสดีค่ะคุณลุงค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ลุงใหญ่คร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
โอ
ขอบคุณมากๆที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันนะครับต้องบอกว่าเพลงระดับตำนานแบบนี้ต้องเชิญตัวจริงมา
้ ค่ะ
คุยกันเลยนะครับ
เล่า
พูดถึงเพลง
พูดถึงเพลงเล่าให้ฟังยาวๆเลยเร็วๆเลย เพราะว่ามันยาวมาก
ครับ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือพิมพ์ตอนนี้ 2-3 ฉบับนี้ก็จะลงข่าวนิดนึงเขา
ค่ะ
คือผมไม่ถือสานะเขาจะเขียนว่า
ฮะ
ว่ายังไงคะ
มีอยู่ยุคหนึ่งที่การปล่อยเทปนี่มาวางไว้เฉยๆแล้วเพลงนี้ก็ดังขึ้นมาเอง
จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
จริงๆแล้วมันวางแล้วดังขึ้นมาเองจริงไหม
ผมก็ขำไง เขาบอกอยู่เฉยๆในขณะนั้น
อืม
บริษัทของลุงเนี่ย
ค่ะ
กับคือเมื่อก่อนที่ผมทำอยู่3 คน
ค่ะมี
มี
อืม
ใครบ้างคะ
เสียชีวิตไปแล้วจ่าจวบสุขสันต์หันษา
คนนี้ค่ะ
คุณสุชัยดวงดำเนินสะดวกเฮีย
ค่ะ
ครับ
ปุ้ยอ่ะโฟเอสเก่าอ่
ค่ะ
อืม
ะแล้วก็ผม
สามหุ้นด้วยกัน
สามหุ้นด้วยกัน
ค่ะในนามของบริษัท
ทำ ในนามของบริษัทจระเข้โปรโมชั่น
อ๋
อ๋อ
ชื่อแปลกครับ
อ
ชื่อแบบสะดุดหูเลย
สะดุดหูเลยทีเดียว
ค่ะ
ปี 2525 ลุงใหญ่ที่ยาตอนนั้นเบื่อวงการมาก
ทำไมถึงเบื่อคะ
อืม
เพราะว่ามันละทุกๆเรื่องอะหลายๆอย่างก็ไปนอนอยู่ที่วัดบ้านบนพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นี่ของจริง
ค่ะ
ครับ
นี่พูดกันอยู่ของจริงๆเลยไม่มีเท็จแม้แต่นิดเดียวไปนอนอยู่ในขณะนั้นศาลาวัดเนี่ยกำลังตั้งเสา
ครับ
อาจารย์ลุงใหญ่หลวงปู่สิทธิ์
ค่ะ
ถ้าเสียนะไม่ใช่เป็นคนอยู่นะก็มาผลักลุงใหญ่มีอยู่คืนมาผลักนอนอยู่ทำไมเนี่ย
อืม
ศาลายังไม่เสร็จแล้วใครจะทำกลับ
โอ้
พูดอย่างนี้
ไปกลับ
กลับไป
พูดอย่างนี้จริงๆกลับไปกลับไปเหมือนลุงให
ไล่เลย
ญ่รู้สึกตัวไม่ใช่นอนนะ
ค่ะ
อืม
ผลักไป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 กรุงเทพไปเดี๋ยวนี้เลย จะมีผู้หญิง จูงช้างเผือกไม่ขี่สองเชือก
โอ้นี่ในฝันนะครึ่งหลับครึ่งตื่น
โอ้ในฝัน
ครึ่งหลับครึ่งตื่นอันนี้เหมือนฝันเหมือนจริง
อืม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงๆครับ
ค่ะ พอตื่นปั๊บยังไงคะลุง
พอตื่นปั๊บก็มาถามอาจารย์หนอมอาจารย์หนอมซึ่งเป็นสมภารปัจจุบันซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน
ค่ะ
ฮะ
อาจารย์อองบอกก็หลวงปู่พูดอย่างนี้ก็ไปสิ
อืม
ก็เข้ากรุงเทพเลย
อ้าว อย่างนั้นผมก็เข้ากรุงเทพเลยตื่นเช้ามาผมก็เข้ากรุงเทพพอมาถึงกรุงเทพเมียคุณสุชัยวงศ์ดำเนินสะดวกหรือ
อ๋อ
ค่ะ
ว่าปุ้ยเนี่ยเมียเฮียปุ้ยเนี่ย
ภรรยาเนี่ยค่ะ
พาสรเพชรน้องนุชมาหาผมที่บ้าน
มาทั้งคู่เลยพาทั้งคู่เลย
มาทั้งคู่เลยครับ
อืม
ผู้หญิงจูงช้างเผือกไม่ขี่สองเชือก
ตามเหมือนตามที่ในฝันเป๊ะ
อันนี้ในฝัน
อย่างนี้เลยครับแล้ว
เลย
อ๋อ
เอาเพลงมาให้ฟังแต่ไม่ใช่หนุ่มนาข้าว
เป็นเพลงที่เขาคือติดตัวทั้งคู่มา
ครับ
คือเขาร้องคู่กันมาแล้ว
เป็นเพลง ครับเขาให้ผมเขามาร้องให้ผมฟังคือเพลงผัวเมียพอๆกัน
อ๋อ
อ๋อ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนนั้นทั้งคู่ดังหรือยังคะ
น้องนุชจะมีเพลงสาวเวิง แล้วก็อะไรชายแดน
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับและสรเพชรก็จะมีปรับทุกข์กับเจ้าทุยซึ่งถ้าคนรู้จักก็คือรู้จักแค่นั้นเอง
อ๋อ
อือหือ
ครับ
พอมาถึงปั๊บผมนึกถึงโอหลวงพ่อพูดอย่างนี้ หลวงปู่สิทธิ์พูดไว้อย่างนี้
ค่ะ
ผมก็บอกเฮ้ยปุ้ย ก็เช้ามาก็ปุ้ยใช้ได้
อืม
ในขณะนั้นสรเพชรบอกพูดอย่างนี้นะครับบอกลุง ผมนอนโรงแรม นิวศรีพระนครอยู่2 เดือนแล้วยังไม่มีตังค์ให้
อืม
ติดค่าโรงแรมไว้
ครับ2 เดือน
อืม
ผมบอกเฮ้ยโรงแรมนั้นมันจะค่าพูดแบบลูกทุ่งนะฮะเฮ้ยค่าโรงแรมนั้นมันจะกี่ตังค์วะ
ค่ะ อ่า
อ่าอ่
อ่า
มันไม่กี่ตังค์หรอก
า
ค่ะ
อืม
ผมก็โทรไปถามโรงแรมบอกว่าโอ้ลุงใหญ่คืนละ120บอก
อ่า
อืม
เดี๋ยวกูไปจ่ายให้
อ่า
อ่า
ขออภัยพี่น้องนะครับผมเป็นคนลูกทุ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวกูไปจ่ายให้ในพวกกับเจ้าของโรงแรม
ค่ะ
อืม
นั่นคือที่มาส่วนหนึ่ง แล้วก็ไปฟังเพลงกันก็นั่งฟังเพลงกันก็มีไปสะดุดหูอยู่ตรงตาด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 ีดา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 ผมพูดกับปุ้ยพูดกับขอโทษพูดกับปุ้ยคือผมเรียกเขาอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ย ประเทศไทยเป็นของเราแน่นอนละ
อ้าว
อ๋อพอฟังแค่นี้ลุงพูดงี้เลย
ลุงมีนิมิตหรือว่ามีเซนส์อะไรที่จะบอกว่าไอ้เมโลดี้แค่เนี้ยมันจะดัง
คืออย่างนี้ เมื่อกี้คุยกับตั๊กตั๊กก็ถามลุงว่า ลุงใหญ่ ทำยังไงกับนักร้องที่ลุงใหญ่สร้างมาลุงใหญ่บอกข้อที่หนึ่งฟังเสียง
อืม
ข้อที่สองหาเพลงข้อที่สามดนตรี
อ่า
สามอย่างรวมกัน
แต่พอรวมๆกันดนตรีจะมาก่อน
อ๋อคือเพลงเนี้ยคือเมโลดี้ของเพลงมันมาก่อนแต่แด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 
อ๋อ แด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 
ก็ไม่รู้ละมันคือแต่แดแดอะไร
ครับ
อ่า
คือยังไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงอะไรด้วย
ครับจริงๆเพลงนี้เขาทำเสร็จอยู่แล้วเป็นของสหกวงเฮง
อ่า ครับ
ครับ
ค่ายสหกวงเฮงทำ
ผมพูดได้เดี๋ยวนี้กล้าพูด
อ่า
คือ ค่ายสหกวงเฮงเนี่ยยังไม่ได้ทำครับเพียงแต่ว่าสรเพชรเนี่ยเอาไปขายไว้ที่หัดสหกวงเฮง
อ๋อคุณสร
อ๋อคนเขียนเพลงนี้
อ่า
คนเขียนเพลงเนี่ย
เขาไปขายไว้ก่อนแล้ว
ขายไว้ก่
ก่อนที่จะมาหาลุง
อนที่จะมาหาบริษัทของเราเนี่ยโดยที่
ค่ะ
อืม
บริษัทของเราไม่รู้
อ่
ครับ
ครับก็เอามาทำโดยที่ว่าไม่รู้นะอันนี้สรเพชรจะโกรธลุงไม่โกรธไม่เป็นไรนะ
า
ฮะ
ค่ะ
เพราะว่าสหกวงเฮงเขาเอาสัญญามาให้ลุงดู
อ่าฮะ
อืม
เอามาให้ลุงดูแล้วมีลายเซ็นของสรเพชรเสร็จ
อืม
คือเขาขายขาดไปให้กับในห้างแล้ว
นะครับ เขาขายขาด ไปกับนายห้างแล้ว
อ๋อ
อืม
นะอันนี้ลุงเห็นลายเซ็นครั้งสุดท้ายนี่ ลายเซ็นเห็นครั้งสุดท้ายประมาณ3
เมื่อไหร่คะ
เดือนฮะ เมื่อก่อนนี้ที่สากงเฮงเขาออกข่าวมาก็ยังไม่เชื่อ
อืม ครับ
อ่า
แต่เมื่อ3 เดือนที่แล้วเนี่ยลูกชายของสากงเฮงเอาหนังสือมาให้ลุงใหญ่ดู
โชว์หนังสือให้ดูเลย
โชว์หนังสือให้ดูแล้วลายเซ็นของสรเพชรเนี่ย
ค่ะ
ให้หลับตายังเห็นจำได้เลยเพราะว่าตอนหลังๆสรเพชรเขียนเพลงไม่ตึงเยอะปรับทุกข์กับเจ้าทุยกลางมุ้งคอยเมีย
อืม
สันสนีหนีช้ำอะไรพวกนี้
อืมอืม
ค่ะ
เยอะแยะมากเลยที่
ค่ะ
สร้างความโด่งดังมา
จำลายมือลายเซ็นกันได้เลยว่างั้นเถอะ
อืม พอเห็นแล้ว
อืม
ถูกต้อง
ปุ๊บรู้เลยว่าของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอนเลยยัง
นะครับ
อืม
ไงก็ไม่มีผิดพลาด
ก็คือ
อืม
แล้วก็เป็นปีนั้นด้วย
ครับผม อืม
อืม
นะครับเป็นปีนั้นด้วยก่อนที่เราจะมาทำกันนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จบไว้ก่อนเรามาเล่าถึงที่มา
อืม ครับ
อ่า
หลังจากนั้น พอเสร็จเรียบร้อยแล้วสมัยก่อนมันจะมีแผ่นเป็นแผ่น7 นิ้วครึ่งก็คือ
อ่า
2 เพลง
แผ่นเสียงแผ่นข้างเนี่ยนะ
ค่ะค่ะแผ่นข้างอ่ะแผ่นเล็ก
แผ่น ไม่ใช่แผ่นข้างฮะเป็นแผ่นพลาสติกแล้ว
แผ่นเสียงเนี่ยเป็นติ๊กแล้วนะ
ๆแผ่นเสียงเล็ก
แผ่นพลาสติกแล้วแผ่นเสียงเล็กๆก็ตัด2เพลงมาคือผัวเมียพอๆกันกับ
อ๋อ การกับ
ๆกับ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
สนาเกลือเพลงนี้
ครับ
อืม
ผมไปวางแผ่นครั้งแรกในต่างจังหวัดผมยังไม่ได้วางกรุงเทพนะฮะ
ไปที่ไหนก่อนคะลุงคะ
ครับ
ไปภาคไหนก่อน
ลพบุรีก่อนเลย
ไปลพบุรีก่อนแล้วก็ว่ายไปหาดีเจ
ลพบุรีเลย
วิ่งไปหาลพบุรีก่อนเลยนะฮะไปหาพี่ลมฤดีพุทธศิรินี่
อืม
แล้วเสร็จแล้วผมไปหาดีเจทั่วประเทศเลยโดยการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของลุงใหญ่เลย
ยังไงครับ
อ่า
คือไปทุกจังหวัดซึ่งปกติแผ่นเสียงก็ส่งมั่งอะไรมั่ง
ส่งตามไปรษณีย์บ้าง
แต่เนี่ยไปด้วยตัวเองไปหาคน
อ่า ย่ำทุกสถานีเลย
ไปหาเสียงบัวอายสาวไปหาดอนแดนอีสานไปหานั
ค่ะ
คือนักจัดรายการดังๆอยู่ตรงไหนไปหมด
กจัดรายการดังๆทั่วภาคอีสานไปก่อน
อืม
ทำไมต้องไปเองขนาดนั้นเพราะชื่อเสียงลุงใหญ่นี่ก็ส่งทางไปรษณีย์ได้
ความมั่นใจครับ
อ๋
อืม
มั่นใจยังไม่ใช่มั่นใจธรรมดามั่นใจ
อ
ค่ะ
200-300% แล้ว
คือหมายความว่าเราฟังแล้วไอ้เพลงนี้หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเนี่ยมันต้องโดน
เออ
ครับ
มันต้องเป็นเพลงเงินล้านแหละว่างั้นเถอะ
แล้วมันเป็นจุดในนั้นอยู่หลายๆอย่าง
ครับ
นาข้าวกับนาเกลือเนี่ยมันไม่ถูกกันหรอกนา
อ่า
เออ
เกลือเนี่ยมันไม่ชอบฝน
อ่า
แต่นาข้าวชอบฝน
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ในข้อที่หนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
และถ้าว่าพี่ไปขอพ่อจะว่ายังไง
อืม
น้องก็แสนดีใจ
เออ
อ่า
อ่า
ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็ผู้หญิงที่ดัดจริตเหลือเกิน
เออ
ตอแหลเหลือเกินยังไม่ทัน
เออ
<laughs>
พ่อไปขอ
ยังพอเลย <laughs> เออ
พ่อยังไม่พูดอะไรเนี่ยน้องดีใจแล้วเนี่ย นี่ก็มันมีจุดสนุกสนานหลายอย่าง
ที่ฟังแล้วก็อดอมยิ้มมีเสน่ห์ในเพลง
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง
อ่า
อ่า
มาแล้วข้อที่สาม
ครับ
อันนี้ก็ยิ่งใหญ่นะครับ
ฮะ
ตั้งแต่มีเพลงคู่มะนาวไม่มีน้ำของคุณไพวันลูกเพชรกับวิภารัตน์เปลืองสุวรรณมาจนกระทั่งถึงหนุ่มนาข้าวจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีเพลงคู่เพลงไหนที่ดังเหมือนสองเพลงนี้
อืม
ใช่ถูกต้องครับ
อืม
อืม
แล้วดังแบบยาวนาน
นะฮะตอนที่ลุงใหญ่แพ็คกระเป๋าแล้วก็ย่ำย่ำย่ำไปแจกแผ่นดีเจใช้เวลานานไหมครับจนกว่ากระแสเพลงที่ลุงใหญ่มั่นใจกับตัวเองก่อนว่าเพลงนี้มันจะดัง
และดังแบบนั้น เอาอย่างนี้ ชัยสิทธิ์ประเสริฐก็ดังใช่ไหมตอนนี้ณเวลานี้ก็ยังดังใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ดูแลแคทริยามาราศีเนี่ยนะ
ถามได้เลยโทรไปถามได้เลย ลุงใหญ่มาถึงลพบุรีไปพอจากลพบุรีไปพิษโลกชัยสิทธิ์ประเสริฐโทรศัพท์จาก ลพบุรีไปพี่ใหญ่ ขอโทษนะครับมีคำอยู่คำหนึ่งมันไม่น่าพูดพี่ใหญ่เพลงอะไรวะ
อ่า
สถานีทุกสถานีไม่มีเพลงอื่นเปิดเลยตอนนี้มันมีแต่เพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือทั้งนั้นน่ะ
แค่ระยะเวลาที่ลุงเดินทางจาก
คือก็เปิดหมดเลย จากพี่จากลพบุรีไปวันเดียว
ลพบุรีไปพิษณุโลก
วันเดียวครับ
วันเดียว
ครับ
อืม
ทุกสถานีในลพบุรีเปิดเพลงนี้กันหมดเลย
ครับ พอผมขึ้นไปถึงเชียงใหม่ไปถึงเชียงใหม่พอลงจากเชียงใหม่มาจะเข้าภาคอีสานคือที่ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมเล่าคำเนี่ยผมให้แผ่นสรเพชรไป200แผ่นบอกไอ้เหมอ คือเสมอจันดาสรเพชร
ค่ะ
มึงมีปัญญาไปให้ใครมึงก็ไปให้ก่อนกูรับรองเพลงนี้ดังเดี๋ยวกูไปให้ดังทางเหนือก่อน
อ่า
อืม
แบ่งกันวิ่ง
ครับ
แบ่งกันวิ่งไป
พอมาถึงเหนือไปอีสานเสร็จเรียบร้อยแล้วที่อื่นโทรมาด่าเฮ้ยใหญ่เว้ยเฮ้ยเพื่อนเว้ยทำไมกูไม่มีแผ่นอะไรอย่างเงี้ยเพร
ที่อื่นมีเขาไม่มี
อืม
าะสมัยนี้ส่งได้ทุกอย่างส่งทุกอย่างอินเทอร์เน็ต
ค่ะทางเมล
อ่า
ส่งอะไร
รวดเร็ว
ได้หมดแต่สมัยก่อนไม่ได้
อ่า อ๋อ
อ๋อต้องไปเองบ้างส่งคนไปบ้างอะไรอย่างนี้
ไปรษณีย์บ้างคนวิ่งบ้าง
ผมต้องระดมพี่น้องๆลูกหลานของผมมาห่อแผ่นส่งทั้งใต้ทั้งอะไรมา
อืม
อืมเรียกว่ากระแสดังไวมาก
20 วันประเทศไทยถล่มทลาย
ทุ่มทลายเลยทีเดียว
ครับ
วันแรกไปหาผู้จัดจำหน่าย
ค่ะ
ฮะ
วันแรกอามิโก้เนี่ยเขาบอกว่าพี่ใหญ่ ส่งเทปมาสักสมัยก่อนเป็นเทปนะฮะ
ค่ะ
ส่งเทปมาสักแสนม้วนที่ผมบอกเฮ้ยเฮียวิชาญ พูดเล่นพูดจริงบอกจริงแล้วก็รีบไปปั๊มอีกประมาณสักล้านตลับ
สมัยก่อนเขาเรียกกันกี่ทีละกี่หมื่นทีละเท่าไหร่คะ
อะไรนะฮะ
คือปกติแล้วเขาจะเรียกกัน
ตลับอะค่ะปกติอะค่ะ
ปกติจริงๆสมัยก่อนนี่เทป
อัลบั้มหนึ่งเนี่ย
อัลบั้มหนึ่งอะอย่างมากจริงๆสมัยก่อนนี่เต็มที่นะ
อ่า เต็มที่ ค่ะ
ถ้าเราไม่วัดสมัยก่อนนี่มันจะมีอยู่ที่ว่าที่ขายพอใช้ได้กับบินหลาอะไรพวกเนี้ย
อืม
อืมอืมอืม
ค่ะ
ช่วงนั้นเขาจะดังกว่าหนุ่มนาข้าวเล็กๆน้อยๆประมาณสัก
ค่ะประมาณเท่าไหร่คะกี่หมื่น
7-8 หมื่นหรือแสนหนึ่งก็เรียกว่าหายากแล้ว
โอ้7-8 หมื่นด้วยถือว่ายอด
อืม เยอะ
โอ้
ดีละ
แล้ว
สุดยอดละ
อ่า
นะเทปแคสเซ็ตนะอ่า
เทปคาสเซ็ตครับ
แต่พอทางค่ายบอกว่า100,000
แสนแรก
ปั๊มแสนเลย
หนึ่งวัน แสนแรกวันหนึ่งนะวันแรกนะ
นะฮะ
ค่ะ
วันที่สองสั่งมาอีก200,000
โอ้โห
โอ้แล้วสมัยก่อนนี่
ของจริง
ไม่มีแบบว่าเทปผีซีดีเถื่อน
พีทีดีเถื่อนของจริงไม่มี
ไม่มี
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 มีครับมีไม่ใช่ไม่มีมีส่วนน้อย
มีเล็ก
มันมีส่วนน้อย
สัก 10%
น้อย
อ่า
ตามตะเข็บชายแดน
ไม่ต้องฮะในกรุงเทพก็มี
ใน
ในกรุงเทพ
ที่ไหนก็มี
กรุงเทพก็มี
ก็มี
<laughs> นะ
ตอนนี้ ในขณะนั้นนะฮะ ทางเขาก็เรียกร้องให้การหาดูคู่เนี่ย
อืม
อืมอยาก
จริงๆลุงใหญ่ไม่อยากจะปล่อย
อ่า
นิสัยของลุงใหญ่ก็เสียอย่างหนึ่ง
ฮะ
คือทำอะไรมันจะต้องดีต้องใหญ่
อ่า
อืม
ต้องสวยต้องงาม
ครับ
ต้องใหญ่ตามชื่อ
ใช้เวลาสร้างวงดนตรีเนี่ยประมาณ20 วันระดมเจ๊เดือนสมัยก่อนเขาดังมากคุณเดือน
ค่ะ
อืม
เนี่ยนะจะตัดชุดให้กับสายันยอดรัก
ฮะ
อะไรพวกเนี้ยทุกวงเขาจะต้องมาตัดที่ร้านเจ๊เดือน
ต้องเจ้านี้เลย
ผมบอกเจ๊เดือนให้พิเศษ ตอนนี้หยุดตัดให้ผมก่อน
ขอ 20วันแล้วก็เนรมิตคู่นี้ให้เป็นแบบว่าเป็น
ตัดมา ครับ
พระเอกนางเอกเลยอืม
ให้เป็นยิ่งใหญ่เลย ผมเข้าไปที่ยามาฮ่านะผมสั่งเครื่องยามาฮ่าทั้งหมดเป็นครั้งแรก
ครับ อ๋อ
YC 30 Y ตอนนั้นยังไม่มีเลยวงการลูกทุ่ง
อืม ฮะ
ค่ะ
วงนี้เป็นวงแรก
ใช้วงเงินลงทุนกับวงของสรเพชรพินโยแล้วก็น้องนุชดวงชีวันไปเท่าไหร่คะลุง
นี่
ตอนนี้จริงๆสรรพากรมาเก็บก็ไม่มีตังค์ให้ละ
อืม
ผมใช้ไป25 ล้านนะ
25 ล้าน
25 ล้าน
ในการทำวงนะ
ครับ
ในการทำวงสมัยก่อน
สมัยก่อนด้วยนะ
สมัยก่อน
ด้วยนะ25 ล้าน
หนุ่มนาข้าสาวนาเกลือชุดโชว์อย่างเดียว700,000 บาท
อืมนะครับ
เพลงเดียวนะ
โอ
โอ้
เพลงเดียวครับใช้เงิน700,000 บาท
ครับ
ทุ่มโชว์ไปด้วยนะคะ
ทุ่มโชว์เฉพาะเพลงเดียวนะชุดเต้น
นี่ เฉพาะเพลง
เสื้อผ้า
ชุดอะไร
เดียวนะ
หน้าผมแบบ
ชุดแดน
รีวิวประกอบเพลงอะไรเนี่ย
เซอร์อะไรอย่างงี้ 700,000 บาทเลย
แน่นอน เต็มที่เลย
นะครับ
อืม
ในตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ถือได้ว่าเป็นเพลงประจำชาติก็ว่าได้สำหรับเพลงคู่ที่ไม่มีใครเคยทำลายสถิติได้ถึงมากที่สุดขนาดนี้สำหรับเรื่องของกระแส
อืม
ใช่ไหมอ่าฮะ
ผมไปที่ดุสเบิร์ก
ครับ
ได้บวกครั้งไปเยี่ยมหลานที่เรียนอยู่ที่นั่น
ครับ
ค่ะ
หลานบอก ปู่เดี๋ยวจะพาปู่ไปดูอะไรก็นึกว่าเขาจะพาผมไปเที่ยวไหนเขาพาเข้าไปในห้องอาหาร
ครับ
อืม
ฝรั่งขึ้นไปร้องเพลงกับนักร้องไทยนะครับ
ฮะ
ค่ะ
หนุ่มนา
อันนี้
เพลงนี้เหรอคะ
ข้าวสาวนาเกลือเนี่ยนะ
นะ บ้านของพี่ตำนาตำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
นั่นนะโอ้
เพราะตอนที่ลุงใหญ่ได้ยินเสียงฝรั่งร้องเพลงเนี้ยเพลงซึ่งถือว่าเราพาไปเดินสายโด่งดังทั่วประเทศ
โอ้
ผมแทบจะหงายหลังอ่ะ
หงายหลังเลย
หัวล่อ
อืม
นี่ก็คือและการต้อนรับของวงดนตรีนะฮะ <coughs> ที่อำเภอสาเนี่ย นะครับ อำเภอสานาน้อยแถวแถวน่านแถวแถวแพร่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประตูเนี่ยมันข้างหลังเนี่ยมันพังไปแล้วรั้วน่ะแต่
ฮะ
อืม
ข้างหน้ายังขายบัตรเข้าไปอยู่เลย
โอ
โอ้
ทุก้ที่ครับ
ล้นไงคนทะลักเลย
เออล้นอยากด
ทั้งปูระเทศไทยอยากดู
อยากดูต้องคู่แล้วก็เป็นคู่ขวัญที่หลายคนบอกว่าโด่งดังที่สุดในยุคหนึ่ง
แต่เสียดายนิดหนึ่ง
อืม
เสียดายว่ามันใช้ระยะเวลาช่วงสั้นๆเท่านั้นเองเพราะว่าพระเอกของผมมันอายุมาก
ตรงไหนคะ อืม
แล้วก็ไม่หล่อ
อืม ครับ
ถึงแม้น้องนุชจะช่วยได้บ้างแต่ก็ไม่ได้
อืม
อืม
คนไทยแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละครับถ้าไม่หล่อไม่สวยแล้วก็ ไปเร็ว
อ่า
อืม
นะ
แต่ว่าเพลงยังอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ไม่ว่าที่ไหนที่ไหนไปทั่วโลกร้องหมด
ค่ะ อืม
นี่
หนุ่มสาวงานแต่งงานงานกินเลี้ยงงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเพลงคู่ต้องเพลงนี้
ได้ทุกงาน อ่า
อืม
นะทุกยุคทุกสมัยเลยทีเดียวรู้จักเพลงเพลงนี้เป็นอย่างดีนะคะหนุ่ม
นะก็ถือได้ว่า จริงๆเลยทีเดียว นะฮะ
ครับ
นาข้าวสาวนาเกลือ
ครับ
ครับผมวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งของเรานะครับก็ได้เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจนะครับว่าเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเพลงโด่งดังประจำชาตินะครับแล้วก็เป็นเพลงลูกทุ่งที่ทั้งคนไทยและก็คนทั่วโลกร้องตามกันได้เนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรกว่าจะดังและวันนี้เพลงนี้ก็มาเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านร้องโดยคุณไผ่พงศธรแล้วก็คุณปาวลีพรพิมลวันนี้ขอบคุณลุงใหญ่อยุธยาที่มาร่วมรายการครับขอบคุณมากๆคร
ขอบพระคุณค่ะคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
ลุง
สวัสดีครับ
แล้วกลับมาติดตามรายการข่าวลูกทุ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาทางสถานีข่าว Spring News แห่งนี้วันนี้เราทุกคนลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ